นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มีเรื่องอะไรคะ คุณวิภารัตน์คำถามคืออะไรเอาดีกว่าคำถามคืออะไร
พอดี
ตั้งคำถามก่อน
ก็คือ เราได้รับหมายศาลจากจังหวัดมหาสารคามใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เราอยู่ราชบุรีอะค่ะไม่สะดวกที่จะไปพบ
อืม
พนักงานอัยการเลยค่ะ
อ๋อจะทำอย่างไรได้
ไม่สะดวกที่จะไปศาล
ใช่ค่ะ
เพราะคุณเจอหมายศาลคดีอะไรอะครับ
อยู่คนละจังหวัด
เป็นคดีฉ้อโกงค่ะ
คดีฉ้อโกงเรื่องอะไรอะเราไปฉ้อโกงใครเข้ามาถึงแจ้งถูกแจ้งความฉ้อโกง
อ๋อเราไม่ได้โกงค่ะเราไปเขามีให้เราไปเป็น พยานฝ่ายจำเลยค่ะ
อืม เรียกตัวให้เป็นพยานสืบพยาน
มีหมาย ใช่ค่ะเป็น
แล้วสุดท้ายตกมาเป็นผู้ต้องหาคนที่เท่าไหร่เนี่ย
พยานฝ่ายจำเลย ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาค่ะ
ศาลเรียกให้เป็นพยาน
ไปเป็นพยานฝ่าย
อ๋อ
ให้เป็นพยาน
ศาลเรียกคุณให้ไปเป็นพยาน
จำเลย
แต่เราไม่สามารถเดินทางไปได้
คดีฉ้อโกงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คุณอ่านหมายศาลคุณอ่านหลังหมายเนี่ย ศาลบอกหมายเขาบอกว่าไงอ่านตรงนั้นครับ
ผู้ใดขัดขืนไม่ไปศาลตามหมายนี้ศาลจะอาจจะออกหมายจับกักขัง ตามประมวลกฎหมายวิธี
อืม
พิจารณาความแพ่งมาตรา 111 และผู้นั้นอาจถูกฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา 107 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน
ครับ
6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม ค่ะ
ทีนี้คุณต้องไปศาลหรือยังอ่ะทีเนี้ยพออ่านตรงนี้แล้ว
มันมีวิธี ที่เรา
ไม่มี
ยื่น
มีทางลัดไหมคะ
เขามีหมายมาให้เราไปเป็นพยานเราต้องไป ไม่ไปก็นั่นล่ะครับ วิธีความแพ่งความอาญาที่เขาระบุไว้ครับต้องไปครับหนูจะอ้างว่าหนูอยู่ราชบุรีแล้วไม่ไปเนี่ยไม่ได้ครับเมื่อมีผู้กล่าวอ้างคุณเป็นพยาน นะครับพยานต้องไปขึ้นศาลแล้วรู้ไหมพยานไปขึ้นศาลเนี่ยได้ค่าเป็นพยานด้วยนะศาลจะสั่งให้คนที่อ้างคุณเป็นพยานน่ะจ่ายเงินให้คุณด้วยถ้าคุณจ่ายตามตำแหน่งหน้าที่ของคุณเลยนะ คุณมีตำแหน่งหน้าที่ไงคุณมีรายได้เท่าไหร่เนี่ยนะเขาจะให้จ่ายตามนั้นเลยนะ
อืม อ๋อถ้าเสียเวลาไปให้
ใช่ ค่าไปขึ้นศาลเป็นพยานเนี่ยเขาศาลก็จะสั่งให้ฝ่ายโจทก์เนี่ยหรือจำเลยแล้วแต่ที่อ้างถึงนะ
อื ม
มีค่าจ่ายให้คุณด้วย
ค่ะ
ค่ะ ไปเนาะ
ต้องไปครับ
คุณวิภารัตน์
ต้องไปครับไม่ไปไม่ได้ครับมาโทรมาอย่างนี้จะไม่ไปเนี่ยไม่ได้
ค่ะ เพราะว่ามันต้องลางานไป
ต้องไปครับต้องไปตามนั้นต้องไปตามนั้นถ้าเราไปไม่ได้ต้องทำเลื่อนไปครับแจ้งเลื่อนขอเลื่อนออกไปครับ
อ่า แต่ยังไงก็ต้องไปไงเลื่อนแล้วก็ยังไงก็ต้องไปอยู่ดี
ต้องไปครับใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
นะหนูเข้าใจแล้วนะ
อืม
เข้าใจค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะคุณวิภารัตน์อืม
ครับ คุณป้าปราณีถ้าดูรายการผมอยู่ ไม่ต้องโทรหาผมตอนนี้ครับโทรจังเลย และผมส่งไปพบอัยการแล้ว อัยการก็โทรมาชี้แจงผมแล้วที่ป้า